มีละอองฝนนะคะป สามกับหลังหันป สามวันนี้ ให้เดินผ่านห้องอนุบาล ผ่านห้องฟิตเนสแล้วไปขึ้นบันไดฝั่งโน้นโดยลากผ่านหน้าห้องการงานอาชีพนะคะเดินผ่านระหว่างอาคารโดยหลังคาโดมเล็กๆที่ต่อที่ป สี่ อ่ะรออ่ะป หนึ่งป สามทับหนึ่งเดินเลยค่ะ สามทับหนึ่งเดินเดิน นั่นคือเดินเหรอคะ นั่นคือการเดินเหรอคะ ลื่นขึ้นมาทำไงคะ แถวอยู่ไหน เดินระหว่างทางเชื่อมนะคะป หนึ่งทับหนึ่งต่อพี่ป หกเลยทางเชื่อมอาคาร นะคะทางเชื่อมอาคารจะมีหลังคาที่ไม่โดนฝน พี่ป หกไม่อนุญาตแล้วค่ะเชิญค่ะขึ้นห้องค่ะ
ฟ้าใสก็เดินไม่เป็นแล้วมีสิ่งเดียว
มาช้าไม่ใช่มาช้ามาก่อนแต่ไม่ยอมทำธุระจะขึ้นห้องแล้วถึงจะเข้าโรงอาหารเชิญขึ้นห้องค่ะ ทำกิจกรรมของตัวเองให้เสร็จข้างบนห้อง
ไม่ใส่แล้ว
ป สองคะป สองคุณครูจะอนุญาตให้ขึ้น
วันนี้วันนี้ได้ถ่าย
บันไดตรงที่ไม่พี่ป ห้ารับทราบ
ปอ
อ่า ฉะนั้นป ห้าทั้งหมดยืน
บายบายบาย
เดี๋ยวจะให้พี่ป ห้าขึ้นก่อนชั้นสองชั้นสามนะคะ
โอ
แล้วจะให้น้องป
้
สองต่อพี่ป ห้า
จะจะหมดเทอมแล้วเพิ่งจะได้บายบาย
ทางเชื่อมบันไดเท่านั้นนะคะ
เอาบายบาย
ทางเชื่อมทางบันไดที่ไม่โดนฝนเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ วันไหนที่มีฝนตกนะคะเราจะมีทางเชื่อมให้ทางเดิน